สวัสดีค่ะ เอฟซี แฟนช่องแม่น้อยพารวย มื้อนี้แม่น้อยพารวยก็ได้มานำตัวเลขของปู่ขาวเนาะค่ะ โค้งสุดท้ายของปู่ขาวมื้อนี้ ก็ได้คิดว่าปู่สิให้ตัวเด็ดๆ มาฝากพี่น้องเอฟซีเฮาล่ะค่ะ เฮาก็มาเบิ่งมาชมพร้อมๆ กันเนาะค่ะ ว่าปู่เฮามื้อนี้สิได้ตัวใดเด็ดๆ มาฝากพี่ฝากน้องเอฟซีเฮา ก็มาไปเบิ่งไปชมนำกันเนาะค่ะ การทำงานเลย
คือบ่สิบ่แล่นซ้ำบ่บัด แหม มันก็สิไปไวแท้จ้ะ เอา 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 มันเฮ็ดหยังก็แล่นแล้ว โอ้ย ไปไวโพด
ไปบอกมาได้ตัวเลขแล้วเด้อท่านผู้ชมครับ
ไม่บ่ทันหายใจพอเทียตัวนี้
อิหยังน้อยนั่นคือแนมเบิ่งปู่แล้วคือไวแท้
โอ้ ไวครับ
เลข 7
แป๊บเดียว 7 มาแล้วครับ
เห็น 7 แล้วค่ะ กล้องบ่ชัดว่าซั่น
โอ้ แล่นเร็วเว้ย เมื่อยนำ อย่าแล่นหลาย ไล่คู่โป่งจน เจ้าคือแล่นเร็วแท้อีพ่อ แล่นว่ามันจรวดบัดนี้ อ้าว ซ้ำนี่มันก็ตัวงาม ซ้ำให้เพิ่นก่อน
71
71 71 นะคะ
คือไว
71 หรือ 17 ก็ว่าไปโลดเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ย แล่นลิดๆ เนาะ เบิ่ง เบิ่ง เป็นเลขหยังครับ แล่นเร็วๆ
เอางามรถเพิ่นปึกพวกนี่
ปึกตัวปู่
เอางามปานนี้แล้วมันโตท่อพี่แล้วมันก็ถืกใจคน เอ๊ะ เฮ็ดให้มันเข้ากันกัน เดี๋ยวจะว่าบ่ต่อเนื่อง มันบ่เป็นโตให้
6
716
ยังบ่เปลี่ยน คือเก่านั่นล่ะ ยังบ่เปลี่ยนเลยล่ะลูก
ยังอยู่หม่องเก่าเด้อครับ ค่ะ 716 ครับ
นะ
ของเก่า
ยังอยู่เหมือนเดิม
เหมือนเดิม
สวยไหม
ไม่ไปไหนว่าสันปูว่าอยู่นี่นะว่าสันอยู่คักแล้ว
เหมือนเดิมค่ะ
นั่งโตเก่าแต่มาเอาอยู่ตองวดอยู่
71 6
อ่ะ โตเก่า
ถูกต้อง
716
อยู่ได้อค่ะ
ค่ะปู่
ครับ
เด้อ
งามป่านแตงไว้พี่น้องครับ
ยังคือเก่าอยู่เนาะ
ครับ
ค่ะ
ยังแต่เลขสองตัวปูกำลังสิเฮ็ดอีกครับสองตัว
สองตัวเอาตัวใดน้อง
เอาตัวมันเสือง่ายๆเด้อปูเด้อ
<laughs> ยูทูบน้อยสองยูทูบน้อยเอาตัวใด
แล้วแต่ปูสิโพดสิพาย
ตัวมันถือค่ะปู
เอาตัวมันถือกตัวมันเสือง่ายปูเอ้ย
ลูกใจปูเอาตัวใดเจ้านาคน้อย
แล้วแต่ปู่
หืม
แล้วแต่ปู่
เอาแม่น้อยยายน้อย
ยายน้อย
คนถามเจ้า
น้อยยูทูบเนี่ยบ้างไหน
ปูถามเจ้า
เจ้าเป็นนาคน้อยดิ
เจ้าสิให้ปูเอาตัวใด
หืม อยากให้เอาตัวใดนี่
26
26มั่นใจ
มั่นใจ
พ่อปู่ว่าซักสงสัยแล้วว่าเลขกูก็มี26อยู่ด้วยกูยังไม่พูดเลย เออสงสัยมึงจะถูกว่ะ
เพราะว่าซื้อลอตเตอรี่แล้ว26
ว่าใจ
ดูได้ยังไงว่ามันจะออก26ถ้ามันออก16ล่างล่ะ
มันก็รวยสิคะ
นี่
นั่น
กูไม่ชนะมึงเหรอเชือดกันคนละแต้มนะ
โอเคค่ะ
ดูก่อนนะค่อยพูด
ค่ะ
แล้วของพ่อปู่จะนั่นไหม ดูเลขล่างพ่อปู่ก่อนมันจะขยับไหม ถ้ามันขยับก็ อยู่ในจุดที่มันจะเป็นจริงถ้ามันยังคงเดิมมันก็ไม่ขยับ
ค่ะ มันจะซื้อได้ป่ะ26มันอั้นแล้ว
มันอั้นก็เรื่อง26สิ เราก็ไม่ซื้อ26สิ ถ้า36มันก็ออกแล้วมันก็ออกได้อีกดีล่ะ
อืม
พอใจไหมพ่อปู่ผู้แช่นั้นน่ะ มันออกล่างแล้วมันก็มีสิทธิ์ออกบนได้ล่ะ จะพูดไปอย่างนั้นนะแย่คนเฉยๆนี่แหละ เขากำลังรุ่นหวยอยู่ <laughs> ได้แจ้งหน่อยๆก็เอาละมีความสุขคนแก่ เผื่อบอกกับคนอื่นเขาเป็นมั่ง
สามมาอย่างสวยเลยนะคะเร็วนี้
อุ้ยสามอย่างงามเลย
บ้านไปแล้วติ
กัดกับเราแล้วนะ
สามมาแล้ว
เจ้าสามอะไรวะเนี่ยดูก่อน
39
37ค่ะ
36 36
สามมาแล้วพี่น้องวันนี้สิเป็นสามหยัง
สองตัวล่าง
ย่านมันสามหายเด้อครับเป็นลักษณะว่ากลายเป็น30ซ้ำพี่น้อง
ขอบคุณเทวดาอารักษ์ทุกพระองค์ที่ช่วยเราเจริญพร
แล้วบ่
สาธุ
30ครับพี่น้องแป๊บเดียวครับ
30 ค่ะ 30
บ่รู้แล้วเลขปูได้ยังนี่ตรงกับที่เขาบอกปูไว้พร้อมปุ่น
โอ้ค่ะ
นิมิตเด้งวดนี่
โอ้เลขนิมิตโอ้ปูมีนิมิต
เลขนิมิตมาตรง
เขา
ค่ะ
กับเลขนี่ครับ
มาบอกพ่อปูเลขจะสิออก
พี่น้อง
03ตัวเดียวเขาบอก
โอ้
30
โอ้ย
สาธุสาธุโอ้ยจะมันสื่อง่ายเด้อบาทนี้
เลขพอตรงใบพร้อม
ไม่ตรงปู่
แล้วก็สวยด้วย
ค่ะ
โอ้พี่น้องมาแล้วบ้านนะปู
มาอย่างหนักหนาเดี๋ยวบ่เคยมาบ่
สอง
มาตายยังรู้
30นะคะสามตัว 716
ให้เท่านั้นล่ะ
3003
สวยสวยสวย
พี่น้อง FC
ให้เท่านั้นล่ะ นี่แหละตัวที่มากัด26ยะ
เขียนไว้เด้อครับเด้อแคปหน้าจอไว้ครับ
ได้แล้ว
716
นั่งในหามีอย่างอีกลูก
3003ครับ
ไม่ป้าเป็นหยัง
บ่มาขนาดก็มานี่ล่ะ
716
ไปเที่ยวดูได้เที่ยวดีเดี๋ยวบ่คันเที่ยว
3003นะคะ
มือหนึ่งสองเที่ยวสามเที่ยวเนี่ย
บ่ผ่านมาเจ้าค่ะ
อ่ะอยากเป็นดาราน้ำกันก็มาหลายๆโลดมีดาราแท้เหมือน
จ้า
ปูปีนเรียกอันนี้ปูปีนหกพร้อมปีนหกนั่นแหละครับ ปีนสามครับปูครับผม
นี่
ปีนหกครับปีนหกตัวเดียว
สวย สวย
ยูทูบมาสั่งปูมัดมันบ่ปู
มันก็สั่งเอาปานกูเป็นลูกเมียน้อยเถอะ
ปีนหกตัวหนึ่ง
อ่ะปีนหกบ่
ครับ
ปีนกับหันอย่างที่แล้วนี่กันบอกกูปีน
โมแมนจ้าปีน
ปีนได้ไหมแม่ปีนท้องแม่ปู
พลิก
ปิ่นทอง
พลิก
กันเป็นจังซี่สิเป็นเก้าดิ
ครับนั่นครับนั่นนี่คือ 7
นี่ นี่
ถูกต้องเลยครับ716
716กับ30
716กับ30ขีดเส้นใต้เลยครับ30อเนาะเลยครับพี่น้อง
ผู้สิปีนเพิ่นสิปีนเอาเองดอกครับ
เอาพี่น้อง FC ก็ไป
มันก็มีแล้ว
ตัดไปปีนเอาเด้อ
อ๋อมีอันนึงยังว่ามีดิค่ะปู
อันหนึงบ้านมีบ่
จ้าอันนึงยังว่าท่านมีปู
เอออันหนึงมันกั้นไว้กันว่ามันบ่มี
กันกัน
เอาไงเนาะให้มันอีนี่เลย
716กับ30ครับพี่น้อง FC ครับ
716ก็ยังเป็น
เนี่ยนั่นค่ะ
เอาให้มันรวยรวยโลดอีหัวแดงนะปู
ให้เท่านั้นล่ะ
อุ้ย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 
โอ้ปู
อันนี้ที่เห็นในเลขนิมิตปูคูนี่แต่มันมาตรงกันกับงวดนี้
30นี่บ่ปู
03
มันเป็น370เขาให้ปูมาน่ะ
โอ้เขาให้ปูมา370มาสั่น370บาท
เอา1กับ0เป็นตัวเดียวกัน
มันก็อันเดียวกันนี่ละนี่
ค่ะ
ครับมันอยู่
1กับ0 1กับ0ค่ะ
ครับเลข5ตัวนี่แหละครับ ตัดเอาครับ370ก็ได้แล้วแต่พี่น้องมากครับ
716
เลยค่ะ
ปูสีเขียนให้แล้วครับ พี่น้องครับ ปูขั้นเขียวว่าสันปูว่า
ปูใหญ่เมืองเกิงบ่บาดนี่
นั่น
เลขนิมิตเด้อค่ะพอ FC หลายๆท่านว่าปูมีปริศนามีนิมิตบ่นะคะนี่
มีครับ มีผู้มาบอกว่าเลขที่ออก03ครับ
สาธุ
สาธุสาธุ
เขาบอกปูเท่านั้นล่ะ
03มีเลยเด้อปูเอ้ยสาธุสาธุโอ้ยพี่น้องเอ้ยเขียนเป็นตัวม่วงกงเอาตั้งไว้ผม
ยังไผบ่ทันมี
370 716
เขียนให้
แล้วก็งวด
เขียนให้ลูก
ก้อนเนี่ยคือ 370 กับ 1505 นะครับ
ผู้นำ
ครั้งก่อนคลิปก่อนนะครับ คลิปนี้มาเฮ็ดย้ำเป็นโค้งสุดท้ายของปู่นะครับ 716 กับเลขนิมิต 03 นะครับ นะครับ ชัดปะครับผม
เขียนเลยสีออก
เดี๋ยวเด้อกล้อง
370กับ30เป็นนิมิตแม่นบ่ค่ะปู
370 716 1505 03
โอ้ปูคนแยกให้เลยนะคะ
ปูแยกให้เลย
เมื่อนี้มาได้03ค่ะ คลิปก้อนนี่มี716กับ15กับ05
ก็มี 370 ด้วย
ค่ะ เมื่อนี้มาได้370กับ03
ครับ
เพิ่มเติมค่ะ ถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายบ่จ้าปู
สุดท้ายครับเอาไม่อีก
ท้ายนะคะ สุดท้ายแล้ว
สุดท้ายแล้วเด้อพี่น้องเด้อบ่ได้มาตามสุดท้ายอีกดอกนะครับ
โค้งสุดท้ายแล้ว
งวดวันที่ 17
วันที่ 17ที่จะถึงนี้แหละค่ะ
กล้องมึงแม่บ้าน
พิจารณาเอาเด้อพี่น้องเด้อไปตัดไปซอยไปคั่วออก
เฮ็ดเอาเองอันนั้น
ค่ะ ไปเฮ็ดเอาเอง
มาเสริมดิเนาะปู
62มึงกับ03กูไปสีแม่น
อัน26ก็บ่แม่นเลขเจ้าของดอกเอาเลขผู้อื่นมา
มารู้แต่ว่าของปูสถิติบ่ทันเคลื่อน
ถามนาค
เลขมันมาแบบนี้
นาคน้อยเรา
เอาน้ำปูนั่นละ
ตรงบ่
มาหาปู่กับเจ้าน้ำ
ถามเพิ่นว่าเพิ่นถึงมาหลายๆถามเพิ่นว่าเพิ่นตรงบ่ที่เว้านั่นตรงประเด็นที่เพิ่นเห็นแล้วล่ะ
ค่ะ
ตรงบ่ค่ะคุณหน้า
ตรง
ที่ว่าเห็นอยู่หอปูอะค่ะ
เพิ่นไปได้7เพิ่นได้370
370
ผู้เพิ่นไปนั่งอยู่หอปู่ฤาษีเด้อเพิ่นได้ปู่รู้ได้ปานนั้นน่ะนั่งอยู่นี่นะ
370
ได้ตรงประเด็นเพิ่นเอ๊ะตายละกูสิไปลบคนบัดนี้ล่ะ
เอาท่านผู้ชมเขียน
ติดจำคำปูไว้เด้อ YouTube น้อย
จ้า
ให้ผู้ใดสิแม่นค่อยเบิ่งกันบัดมันออก
อาจารย์
บ่รู้แต่สถิติของพ่อปู่บ่ขาดจักครั้ง
จ้า
เป็นเลขนิมิตเด้อครับเลขนิมิต
เลขที่ปู่ได้นิมิตได้เนี่ยปู่พันบอกไปปู่เขาจะสิเผย
เลขนิมิต03
เขาบอกว่าเลข03บ่บนกะล่างเฮ็ดเอาเขาบอกปู่นั่น
ค่ะ
ปู่ก็นั่งจำศีลละมันนั่งมีผู้มาบอกแล้วก็หายไป
ประมาณนี้เดี๋ยวเราจะได้ฉีดจะได้ฉีด
ไปล่ะคือไร
มีทางที่ทางที่
ดอลลาร์ทางไหนมา
ตัวแดงจึงเครื่องเด้อบัดนี้ครับ
โอ้เอาออกมาก่อน
พี่น้องเห็นบ่ครับ เขียนไว้แคปไว้เด้อครับ แคปหน้าจอเอาไว้ครับ สุดท้ายสำหรับงวดวันที่ 17 มกราคมครับ งามบ่นะ ปู่บ่เฮ็ดอีกแล้วครับ
ได้เงิน
โค้งสุดท้ายครับ ได้ค่ะ พี่น้องครับ เขียนไว้
บ่ แคปไว้ ว่ามึงจะบ่เอาไหม
ได้งวดนี้เหรอค่ะปู่
เลขนิมิตเด้อครับพี่น้องครับ 03
ได้อีกบ่ ครับ คือหลายแท้ เขาเจ้ามาเอาบุญ
มาเอาเงินล้านปู่
เงินล้านนำปู่
เอา บัดนี้เฮาก็ถ่ายเพิ่นไปเป็นยูทูบเบอร์นำเฮาหั่นตั๊ว
โอ้ พี่น้องมาหลาย เอาหมุนกล้องไปเอาพี่เอาน้อง
โอ้ย แล้วจังได๋ซบลบอยู่บ่อนแล้วอยู่
เห็นบ่เนี่ย มาเข้ากล้องแล้วคนสวยน่ะ
อันคน
อย่าย่างกายเด้อครับเด้อ
คนสวยจะย่างกายมาทางนี้เด้อ เว้นไปทางพุ้นซะก่อน
เป็นย่างกายก็ได้ข่าวละค่ะ
ทุกๆ คน พ่อปู่ไม่มีอะไรจะให้ เมื่อถ้าเห็นของพ่อปู่แล้วก็ไปจับเลขรัฐบาลเขาเด้อ
สาธุ
ช่วยกันอุดหนุนลอตเตอรี่ของรัฐบาล
ครับ
ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป ใครซื้อก็รวยเสีย เจริญพร
สาธุ
กับปู่จะขอลาเลยเด้อค่ะ
ค่ะ
ลาเลยล่ะครับ
มาหลายเพิ่นบ่อยากเข้ากล้อง
เพิ่นบ่อยากเป็นดารา
เอาถือเอาอันนี้จ้ะ ของเฮา นี่ปากกาแดงเจ้าว่าง